แล้วไปเลย โอเค เอาอีกคำถามเดียวแล้วกันนะครับ
ถามครอบครัวหน่อยละกันค่ะ ทำไมคุณพ่อเจ้าชู้ชอบทำให้คุณแม่เสียใจ หนูสงสารแม่และควรทำอย่างไร
โอเคครับ ความสงสารนี่ดีแล้วเพราะว่าเป็นจิตของคุณมันเมตตาสูงก็เลยสงสารคุณแม่ด้วยความผูกพันด้วยนะครับ ควรทำอย่างไรนะครับ พ่อเจ้าชู้เนี่ยนะครับ มาเจอกับแม่และแม่ทุกข์เนี่ยบอกตรงๆเลยนะในคอร์สนี้ต้องบอกด้วยพุทธศาสนาว่าเคยทำกันไว้ครับ เคยเป็นนายเวรกันมาเคยจองล้างจองผลาญกันมานะครับแล้วก็เคยทำพฤติกรรมแบบนี้กันมาแล้วก็กลายเป็นว่ามาชดใช้กรรม ทีนี้ในความเป็นลูกอย่างนี้ควรทำอย่างไรนะครับ ไปว่าพ่อไม่ได้ ไปตำหนิพ่อไปด่าพ่อเหมือนแม่ไม่ได้ ผ่านคอร์สนี้เราควรทำยังไงครับ อัปปมัญญาฌานแผ่จิตได้ เข้าซะ แล้วในขณะที่เข้าแผ่จิตไปที่พ่อสร้างจินตภาพว่าพ่อใส่ชุดขาวนั่งสมาธิพ่อมาขอโทษแม่ สร้างความรู้สึกบอกบันดาลเสียงไปบอกที่ว่าพ่อหนูไม่อยากเห็นพ่อลงนรกหนูไม่อยากเห็นพ่อเป็นแบบนี้ขอให้พ่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง อบรมรับทางกระแสจิตนะครับซึ่งพวกเราทำได้ลองฝึกดูนะครับลองฝึก ห้ามคิดโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทน้อยใจพ่อเพราะนั่นจะเป็นบาปต่อตัวเองอย่าลืมนะครับว่าพ่อเป็นอรหันต์ของเรา ทำตามหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดหน้าที่ของลูกมีอะไรครับหนึ่ง ท่านเลี้ยงมาเราเลี้ยงท่านต่อเคารพเทิดทูนท่านนะครับ ดูแลกิจการงานของท่านช่วยงานของท่านเมื่อท่านตายทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ทำหน้าที่ของเราครบหรือยัง ถ้าทำครบแล้วแผ่ความปรารถนาดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับถ้ามีปัญญาใหญ่ ศึกษาพระศาสนาให้ดีเป็นพระอรหันต์ให้เร็วเป็นพระโสดาบันให้ได้ในคาบของปุถุชน เรียนหนังสือให้จบด็อกเตอร์จนพ่อมีความเกรงใจ ประสบความสำเร็จในชีวิตจนพ่อมีความเกรงใจแล้วอบรมสั่งสอนพ่อเอาพ่อเข้ามาสู่ธรรมเหมือนพ่ออาจารย์เนี่ยกินเหล้าเมื่อก่อน เล่นไพ่ด้วย พออาจารย์เรียนหนังสือจบอาจารย์ก็ค่อยๆสอนค่อยๆสอนเลิกเลยครับถ้าทำได้แบบนี้คุณเป็นอภิชาติบุตรเป็นคุรุกรรมในฝั่งกุศลกรรมใหญ่ เห็นไหมครับ ฉะนั้นตอนนี้ทำยังไงทำไปตามลำดับขั้นตอนจากง่ายจากพอทำได้ไปสู่ในอนาคตวางแผนไว้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ